ทรัพยากรธรรมชาติเป็นที่มาของอาหาร พืชพันธุ์เฉพาะถิ่นก็ทำให้เกิดอาหารเฉพาะพื้นที่ เบือทอดหญ้าช้อง อาหารว่างของย่านภูเก็ต พังงา ระนอง จากอาหารของคนพื้นที่ ปัจจุบันเข้าไปอยู่ในรายการอาหารของร้านดังหลายร้านในจังหวัดภูเก็ต
ไม่บ่อยเท่าไหร่ค่ะ มันหายากหน่อย
นานๆครั้งค่ะ
เป็นประจำค่ะ
มันนะคะ
ก็เค็มๆ
หญ้าเล็บคุดมันจะหยาบ หยาบกว่านิดนึง
ดีกว่าใบเล็บครุฑนะรสชาติค่อนข้างดีเลยล่ะ
เบือทอดมีลักษณะเป็นแพ เมื่อโดนความร้อนประกอบกับแป้งที่นำมาชุบ ทำให้มีความกรอบดูน่ารับประทาน เบือทอดมีส่วนประกอบหลักคือ กุ้ง หญ้าช้อง และแป้ง โดยจะนำแป้งหมี่ แป้งข้าวเจ้า ไข่ไก่ เกลือ เครื่องแกงกะทิ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อจะทอดก็นำหญ้าช้องที่เตรียมไว้นำไปผสมแป้ง แล้วนำไปทอด เมื่อหญ้าช้องใกล้จะสุกก็ใส่กุ้งลงไป และนำไปกินกับน้ำจิ้มรสหวาน มีความเผ็ดเล็กน้อย ส่วนประกอบหลักที่ทำให้เบือทอดไม่ใช่แค่กุ้งทอด ก็คือหญ้าช้อง หญ้าช้องในแต่ละพื้นที่จะมีชื่อเรียกที่ต่างกันออกไป อย่างเช่น พลับพลึงธาร พลับพลึงน้ำ หอมน้ำ และช้องนางคลี่ หญ้าช้องเป็นพืชน้ำจืดตระกูลหญ้า ใบยาวรีเหมือนใบตะไคร้หรือใบข้าว เป็นพืชท้องถิ่น มักชอบขึ้นอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำขัง พบมากในช่วงฤดูฝน และต้องมีน้ำใสสะอาด จะเก็บเฉพาะใบที่ลอยแพตามน้ำมากินเท่านั้น ดร.เบญจพร พงษ์นริศร อาจารย์คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต อธิบายว่า หญ้าช้องมีเส้นใยอาหารสูง เนื่องจากเป็นพืชที่โตในน้ำ เมื่อนำไปทอดจะมีปริมาณไขมันสูง จึงควรระวังระดับไขมันในเส้นเลือด อาจจะมีการดัดแปลงโดยการต้ม จิ้มกับน้ำพริก เพื่อลดปริมาณไขมัน
ช้องอย่างเงี้ยค่ะก็ แน่นอนมีไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารที่สูงนะคะเนื่องจากว่าเขามีลักษณะเป็น มีความ เส้นที่เป็นหญ้าขึ้นมามีโครงร่างของลำต้นที่พยุงทำให้จะต้องตัวที่เป็นพืชนะคะจะต้องมีเส้นใยที่พยุงลำต้นขึ้นได้ดีในน้ำสะอาดแล้วก็ในน้ำจืดควรจะอนุรักษ์เอาไว้ค่ะแต่ว่าเขาจะขึ้นได้ดีในน้ำที่สะอาดดังนั้นก็ต้องรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมที่ ในบริเวณที่เขาเติบโตค่ะ แต่ไม่อย่างนั้นก็คือพืชชนิดนี้ถ้าเกิดว่าบริเวณที่ปลูกเนี่ยน้ำสกปรกเนี่ยค่ะพืชก็จะดูดซึม สิ่งสกปรกสารพิษเข้าไปในตัวพืชด้วยแล้วก็มันก็จะอันตรายกับผู้บริโภค
ด้วยคุณค่าอาหารที่สูง ทำให้หญ้าช้องนิยมนำมารับประทานเป็นอาหารท้องถิ่น หาได้ง่ายทั่วไป แต่หญ้าช้องในปัจจุบันเป็นพืชที่หาค่อนข้างยาก เนื่องจากแหล่งน้ำไม่เหมาะที่จะเจริญเติบโต หรือขยายพืชพันธุ์ จึงต้องปรับสภาพน้ำให้มีความใสสะอาดอยู่ตลอด เพื่อให้ยังคงมีเบือทอดหญ้าช้อง เป็นของว่างของคนท้องถิ่นภูเก็ตต่อไป